นะโอเคฮึบเป่าไปฮึบเป่าไปเป่าแล้ววู วูโอเคพร้อมนะ ดำน้ำนะลูกนะหนึ่งพร้อมหนึ่งสองสามฮอปนับ one two three four five six seven eight nine โอเค เบาๆโอเคเก่งมากไม่ร้องด้วยอ่ะ เก่งอ่ะ one two three ฮอปนับ one two three four five six seven eight nine โอเคอีกทีนึงขอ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 อีกทีนึงครับขออีกทีนะพร้อมนะหนึ่งสองสามฮอปนับ one two three four five six seven eight nine โอเคเก่งมากมากเลย น้องไม่ร้องด้วยอ่ะโอ้เก่งมากมากเก่งมากมาก เก่งมากมาก แฮ่ เก่งมากๆเลยเนาะ ไม่ร้องแล้วอะครับน้องไม่ร้องแล้วโอเค เยี่ยม เยี่ยมมากๆพอแล้ว